บเนี่ยแล้วก็ อาจารย์โสภาก็รู้สึกก็ ประทับใจนะ ที่ทีนี้อาการต่างๆนี่จะเล่าว่าที่มาพอมาเข้าที่นี่วันแรกนะครับ คุณหมอบอกให้ทานฉี่ ผมก็กระมิดกระเมียนทานดีไม่ทานดี มาเอามาพอฉี่มาแล้วมาดม ไม่ไหว มันคงไม่ไหวแล้วมันฉุนนะฮะ มันฉุนจริงๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราทานอะไรข้างนอกมาเนื้อสัตว์เนี่ยอะไรต่ออะไรมาวันแรกเนี่ยมันมันมันไม่มันยังอยู่อะนะ เพราะเราทานเนื้อสัตว์มา และพอพอวันที่สองนะ อ่า ลองเอามาทานเออจืดนี่ จืดนี่มีรสไก่ๆนิดๆผมก็เลย อ่าทานเข้าไปเลยสักครึ่งแก้ว เออใช้ได้นะเออรสมันมันอร่อยดีเหมือนกัน พอวันที่สามซัดเต็มที่เลย <laughs> วันที่สองก็เอามาสระผมโอ้รูปหน้านะรู้สึกว่าหน้าเด้งไปหน่อยนะเนี่ย <laughs> เนี่ยใช้ใช้ใช้มาพอวันที่สามที่สี่ที่ห้านี้เต็มที่เลยครับทั้งดีท็อกแล้วก็ รับประทาน น้ำสมุนไพรพิเศษที่คุณหมอได้ให้มาเนี่ยในตัวเราเองไม่ต้องไปซื้อไปหาที่ไหนเลยทีนี้กลับไปบ้านผมก็ตั้งใจว่าผมจะใช้ยาวิเศษเนี่ยต่อไปนะเรื่อยๆนะก็ต้องกราบขอบพระคุณคุณหมอเขียวคุณหมอนาคุณพ่อแล้วก็ทุกๆท่านนะฮะที่พวกเราได้มาร่วม ชุมนุมแล้วก็ได้มาเรียนวิชา การแพทย์แผนไทยนะพึ่งตนเองด้วยวิถีธรรมเนี่ยครับก็ต้องกราบกราบขอบพระคุณมากๆครับก็ขอให้ทุกท่านที่ได้รับการ ศึกษาวิชานี้กลับไปบ้านก็เอาไปใช้กันต่อไปผมก็จะตั้งใจอยากไปใช้ต่อต่อไปด้วยอาจารย์ครับ นี่
เดี๋ยวจะถามหน่อยหนึ่งนะคะว่า
ขอบพระคุณ อ่า
นอกจากใช้น้ำฉี่แล้วเนี่ย ใช้อะไรอีกนะคะเก้าเม็ดนั่นแหละ
โดโรฟีน
คลอโรฟิล
โคโรฟีนนี่รับตั้งแต่เข้ามานะทานตลอดเวลาน้ำเปล่าดูมันจะไม่ได้ทานเลยนะจะทานสักอึกสองอึกแค่นั้นเองนอกนั้นตลอดตลอดมานะ โคโรฟีนนะแล้วก็ ดีท็อกอะไรตามที่หมอสั่งทั้งหมดนะ
ทุกเม็ด
แล้วทุกเม็ดละทุกเม็ดครบ
แช่มือแช่เท้าแล้ว
ใช่แล้วครับครบหมดแล้วครับแล้วเป็นรีฟินเตอร์ที่ขูดหลังนั่นนะครับเนี่ยเนี่ยครับผมนะอ่าสบาย
อ๋อสบายเหลือเกินเขาขูดให้
เนี่ยเดี๋ยวจะหาคู่คู่มาขูดอีก <laughs> ตั้งใจไว้อย่างนั้น
คน คนอายุยี่สิบเจ็ดสดชื่นได้ขนาดนี้นี่
<laughs> ก็ต้องกราบขอบพระคุณครับ
<laughs> สาธุค่ะ
ครับเอาละครับก็กับผมก็มีเรื่องมาเล่าเพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะนะตอนนี้ก็กลับเบาเบาสบายขึ้นใช่ไหมคะ
<laughs> ครับครับครับ
ค่ะ ขอเชิญค่ะเจริญธรรมค่ะ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์โสภา
เออเชิญค่ะชื่ออะไรนะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆเอ่อเพื่อนๆชาวรักสุขภาพทุกท่านค่ะ ดิฉันชื่อประภาสรเอกสิริพิพัฒน์กุลมาจากนนทบุรีค่ะ
อืมคุณค่ะคุณประสาประภาสอนจากนนทบุรีเนาะ
ค่ะ
เอ่อวันนั้นคุณอะไรธัญลักษณ์ก็มาจากนนทบุรีรู้จักกันไหมคะ
เอ่อมาด้วยกันค่ะ
อ๋อ
<laughs>
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เป็นทีมงานที่จะไป ก่อก่อรูปรอยที่จะให้เกิดมาเป็นทีมเล็กๆของคุณหมอเขียวตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถ้ามีโอกาสยินดีเลยค่ะ เพราะว่ามาที่นี่แบบ ได้มาเจอคุณหมอคุณหมอแล้วก็ทีมงานของคุณหมอนี่รู้สึกประทับใจมากว่า เป็นเรื่องที่ที่ที่ดีมากอะค่ะเป็นโชคดีมากค่ะ
ค่ะ ก่อนจะมานี้หนูมีปัญหาเรื่องอายุเท่าไหร่นะคะ
หนูอายุห้าสิบห้าแล้วค่ะ
ห้าสิบห้าหนูมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพอย่างไรไหมแล้วมาเจอหมอได้อย่างไรเมื่อมาแล้วมีอะไรบ้างเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ ตรวจพบเชื้อ ไวรัสซี เมื่อปีสามเก้าอะค่ะ
ได้ไหม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ มาพบคุณหมอ คุณหมอเขียวก็ไม่เคยรู้จักท่านมาก่อนเลย
อ๋อไม่เคยรู้จัก
แต่พอดีมีมีเพื่อนที่น่ารักอยู่บ้านใกล้กัน เขาแนะนำมาค่ะ
เออ
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นบุญจัดสรรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่เคยดูซีดีไม่เคยอ่านหนังสือของคุณหมอมาเลย
ไม่เคยเลยค่ะ ค่ะ
อ๋อพอเพื่อนแนะนำก็มาเลย
มาเลยค่ะ ที่นี่ถ้าคนไม่มีบุญไม่มีโอกาสได้มาแน่นอนค่ะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ค่ะ
แล้วพอมาถึงวันแรกทานอาหารได้ดีไหมคะ
ทานได้ดีค่ะ แล้วก็ทานอาหารอร่อยมากค่ะ
อืมเป็นบุญอีก
เป็นบุญค่ะ เพราะว่าตอนที่เราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราจะทานอาหารที่ปรุงแต่งเยอะมาก จนเราไม่เคยได้สัมผัสกับรสชาติอาหารที่บริสุทธิ์อย่างที่นี่ทำอะค่ะ ดีมากๆและดีต่อสุขภาพมากๆด้วยค่ะ
เอาปรบมือให้แม่ครัว
ขอบคุณค่ะ
นะให้คุณหมอที่ได้คิดค้นสูตรเหล่านี้มาคุณหมอคุณหมอเขียวนี่กว่าจะได้อาหารมาคุณหมอก็หาพื้นฐานอะไรเดี๋ยวไว้ฟังคุณหมอต่อนะตอนนี้ต่อไปเลยค่ะน้อง
ค่ะ ก็เจอเชื้อไวรัสซี เดี๋ยวนี้เขามีชื่อใหม่ว่าโรคมยุรานะคะอาจารย์ค่ะ
อ๋อยังไม่ทันสมัยเลยโยงโรคไม่ไม่ยุรา
ค่ะเขาเรียกโรคมยุราค่ะ แต่เออเจอเมื่อปีเมื่อสิบกว่าปีก่อนนะนะคะ หมอเขาเขาก็แนะนำให้ไปคีโมค่ะอาจารย์
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วตัวนี้เออตัวเองไม่แน่ใจอะค่ะ
อ่า
เพราะเราทราบๆกันอยู่ว่าทำคีโมเนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัว ก็เลยขอโอกาสว่าถ้าอย่างนั้นขอขอโอกาสปรับตัวเองบำรุงร่างกาย แล้วตั้งแต่นั้นมาก็จะ ดูแลเรื่องอาหารนะคะ
นานเท่าไหร่แล้วที่ขอโอกาสมานะ
เอ่อตอนนี้สิบกว่าปีแล้วค่ะ <laughs> สิบกว่าปีครั้งแรกที่เจอนะคะคุณหมอเขาบอกว่าเจอเชื้อประมาณล้านแปดแสน แต่ณปัจจุบันนี้ที่ตรวจมาเมื่อเดือนที่แล้วเขาบอกว่ามันขึ้นไปสิบแปดล้าน <laughs> แล้วก็
แล้วตกใจไหมล้านแปดแสนแล้วเป็นสิบแปดล้านเนี่ย
เออจะว่าตกใจก็ตกใจอะค่ะแต่ทีนี้ว่าที่หมอบอกว่าหมอเจอกับร่างกายของเรา ก็เลยทำให้เอ๊ะ เพราะดูแลเรื่องไม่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 เคยทราบเรื่องอาหารเอ่ออาหารผักผลไม้ที่ของไทยอะนะคะพอตอนเป็นปุ๊บก็จะจะดูตามหนังสือวารสาร
อืม
น้ำผักน้ำผลไม้ก็ทานตามนั้นนะคะ ทานตามนั้นแต่จะไม่มีผักไทยเลยจะมีแต่แครอทบีทรูทน้ำส้มอะไรอย่างนี้ก็ทานตามนั้นนะคะ
ส้มเขียวหวานใช่ไหมคะ
ส้มเขียวหวานค่ะ
ก็ยอดของความร้อนทั้งนั้น
แต่ก็แต่ก็จนถึงจนถึงวันนั้นจนถึงเวลานี้สิบกว่าปีก็อย่างที่เห็นว่าค่อนข้างจะแข็งแรงค่ะ
แข็งแรงลดเนื้อสัตว์ลงไหม
เนื้อสัตว์งดบ้างค่ะงดบ้างค่ะ งดบ้างแล้วก็เออสำคัญก็คือออกกำลังกายแต่จะทานน้ำผักเสริมนะคะ
ค่ะมีน้ำผักอะไรที่เสริมคะ
ก็คืออย่างที่บอกอาจารย์แล้วล่ะค่ะแครอท
บีทรูทแครอท
ค่ะ
เสาวรสได้ไหม
สับปะรดด้วยค่ะแล้วตอนหลังมานี้เขาเห่อน้ำมะพร้าวก็น้ำมะพร้าวด้วย
ค่ะ
ก็จะทานอย่างละ อาทิตย์ละ ชนิดละอย่างอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
แล้วสังเกตดูไหมคะว่าดื่มอะไรแล้วรู้สึกจะดีกว่าอะไรจะดีน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ได้สังเกตไหมคะ
เท่าที่เอ่ยมาก็รู้สึกดีค่ะ รู้สึกดีแต่ทีนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอาจจะดีข้างนอกแล้วหลบข้างในมันถึงขึ้นสิบแปดล้าน <laughs> ค่ะ
<laughs> ตอนนี้แล้วน้ำเหล่านั้นก่อนจะมานี่ก็ยังดื่มอยู่
ยังดื่มอยู่ค่ะแต่ทีนี้เออพอดีได้ยินคุณณัฐยาที่เขามาเข้าค่ายนะคะ
ค่ะ
เขากลับไปถึงเขาก็จะไปรื้อบ้านเขาปลูกผักปลูกผลไม้เยอะแยะปลูกผักกันนะคะแล้วเขาพูดถึงย่านางแล้วตัวเองก็เลยเอ๊ะย่านางก็ดีเหมือนกันนะเป็นพืชไทยอะไรอย่างนี้ก็เลยไปถามแล้วเขาก็ให้ซีดีมาดูปุ๊บขอมาได้ไหม ได้มาเลยอะค่ะแล้ววันนี้มาแล้วเนี่ยภูมิใจมากค่ะ
ค่ะ
มาพบยาเก้าเม็ดที่วิเศษสุดเลยค่ะแล้วมาพบคุณหมอที่ที่ที่ภูมิใจมากอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้เสร็จแล้วไอ้ยาเก้าเม็ดที่ว่านี้ขณะนี้ได้ทำกี่เม็ดแล้วมาอยู่ที่นี่
เอ่อเกือบจะครบทุกเม็ดอะค่ะ
เม็ดไหนรู้สึกว่าจะถูกกับเราบ้างมาก
เอ่อ เม็ดที่ไม่เคยทานในชีวิตเลยแล้วก็ไม่คิดว่าจะทำได้หรือเปล่า เออเคยพูดกับเพื่อนๆว่าเอ้ยอันนี้คือน้ำอมฤตนี่นา ค่ะไม่เคยดื่มเลยค่ะอาจารย์แล้วก็ คิดว่าเม็ดนี้น่าจะเป็นเม็ดที่ทำยากที่สุดแต่พอให้โอกาสตัวเองว่าขอวันที่สามก็แล้วกัน เออขอบอกด้วยนะคะว่าถ้าใครยังไม่ไม่เคยลองเนี่ยขอให้ทดลองเถอะค่ะเพราะคนที่ไม่คิดว่าจะดื่มอ่ะพอดื่มมาแล้วเนี่ย ไม่ไม่คิดเลยว่า มันจะมันจะสดชื่นมันจะอร่อยได้ขนาดนี้ค่ะติดใจเลยอะค่ะค่ะ
ต้องซื้อไหมเนี่ย
ค่ะ
ต้องซื้อไหม
ไม่ต้องซื้อเลยค่ะเรากลั่นด้วยร่างกายของเราเองอะค่ะอย่างที่คุณหมอ
ไปไหนหม้อกรองติดตัวเราไปเลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ดิฉันเรียกกาแฟหมอเขียว
กาแฟหมอเขียวค่ะ
<laughs> ไปไหนไปดื่มกาแฟหมอเขียวกัน
ค่ะ
<laughs> เป็นนั้นเรารู้ว่ากาแฟหมอเขียวคืออะไร ถ้าหลวงพ่อมหาดิเรกมหาดิเรกท่านเรียกยาพระพุทธเจ้า คนมีวาสนาเท่านั้นที่จะได้ดื่มน้ำยาพระพุทธเจ้าได้นะคะ
ค่ะ
แล้ว ดื่มมาตั้งแต่วันที่สามเหรอคะ
ค่ะตั้งแต่วันที่สาม
ทุกวันไหมคะตอนนี้
ทุกวันค่ะ
นอกจากใช้ดื่มแล้วใช้ทำอะไรอีกบ้างตอน
เอ่อเมื่อสองวันก่อนใช้ครบสูตรแล้วค่ะ
ครบสูตรแล้วนะ
ค่ะครบสูตรค่ะหยอดตาหยอดจมูกหยอดหูแล้วค่ะ
ดีท็อกด้วย
ดีท็อกยังไม่ได้ใช้ค่ะ
อ่า ลองดูผสมน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ของคุณประภาพรเนี่ย โรคที่เป็นมากก็คือไวรัสสี่ใช่ไหม
สี่ค่ะค่ะ
และทรมานพอควรทีเดียว
ไม่ไม่มีค่ะไม่มีอาการเลยค่ะ
ไม่มี ไม่มีอาการ
ค่ะไม่มีอาการเลย
แล้วแล้วที่รู้ว่าเป็นไวรัสเพราะอะไรในเมื่อไม่มีอาการ
เออน่าจะเป็นบุญจัดสรรนะคะ <laughs> บุญจัดสรรที่ให้ไปเจอไวรัสซีคือวันพ่อเออไปทำบุญกันนะไปบริจาคโลหิตนะคะ
อ๋อ
เขาตรวจเจอค่ะ
ตรวจเจอเลยไม่รับเลือดเราแล้ว
ค่ะ ค่ะไม่รับแล้วค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จากวันนั้นถึงวันนี้ที่เจอนี่กี่ปีแล้วนะ
สิบสามปีแล้วค่ะ
สิบสามปี แล้วได้ใช้วิธีการที่ดูแลตัวเองมาโดยไม่ผ่าไอ้ไม่ทำอะไรให้รุนแรง
ค่ะ ไม่ไม่ทำเลยหมอเขาก็จะแนะนำให้ไปทำคีโมนะคะเขาบอกเข้มข้นแต่กลัวยามากกว่ากลัวไวรัสซีค่ะ
ค่ะ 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 ดีแล้ว ดีแล้ว
ค่ะก็เลยไม่ไป
เลยรอดพ้นมาได้
ก็มาถึงตรงนี้แล้วฟังคุณหมอท่านแล้วก็เออ เราเป็นคนที่โชคดีจังเลยที่ไม่ตัดสินใจทำอะค่ะแล้วเพราะนี่ก็ที่ไปตรวจครั้งสุดท้ายคุณหมอก็แนะนำว่าต้องให้รีบ รักษา โชคดีบุญที่จัดสรรให้มาที่นี่ อันนี้ก็ลองดูว่าเอ๊ะจะเอาดีไม่เอาดีอะไรอย่างเงี้ยถ้ามาถึงตรงนี้แล้วนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์จะไม่ไปทำคีโมค่ะ
ตอนนี้ตัดสินใจแน่นอน
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ
นะคะ สาธุในเรื่องการตัดสินใจที่จะไม่ได้ทำส่วนนั้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะฉะนั้นการที่มาอยู่ที่นี่วันนี้วันที่หกเหลือพรุ่งนี้ไม่ถึงวันแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
อืม เปอร์เซ็นต์ที่มันรู้สึกว่าเราเบากายสบายใจเบากายมีกำลังขึ้นสักประมาณใดได้ถ้าเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์
เบากายเบาใจนี่ก็เยอะมากค่ะแต่ที่เบาที่สุดก็คือเบาใจเบาจิตนะคะเพราะที่นี่จะมีธรรมะเอ่อที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งและฟังได้ง่ายจากคุณหมอเขียวท่านแล้วก็จากอาจารย์คุณหมอหนานะคะแล้วก็อย่างเช่นอาจารย์ด้วยอะค่ะเยอะแยะมากมายซึ่งทำให้จิตเราเอ่อมีพลังขึ้นแล้วก็อย่างที่ที่นี่พูดกันว่าที่นี่มีพลังชีวิตมากจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะทีนี้พอดีคุณลุงจำลองเองก็มีที่ที่เป็นสัปปายะไว้ให้คนบุญได้มารวมกันนะคะแล้วคุณหมอเขียวก็พาทีมงานที่ร่วมบุญกันมาเราคงหลายชาติแล้วทุกคนที่อยู่ที่นี่คงร่วมบุญกันมาหลายชาติเราก็มาเจอกันโดยเรามีสถานที่ที่เรียกว่าหายากในประเทศไทยหายากในโลกที่จะเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องใช้ห้องแอร์ไม่แต่มีมีออกซิเจนหลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บี ที ยู อยู่รอบห้องนี้ใช่ไหมคะนะมันปลอดโปร่งกว่ากันเยอะ
ค่ะใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะอาจารย์ ค่ะใช่ค่ะ
กับห้องแอร์ที่ปิดทั้งหมดแล้วก็มีเย็นอยู่ข้างในแต่ไม่รู้ของใครต่อของใครเอามารวมกันตรงนั้นหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะ
นี่เห็นด้วยกับอาจารย์อย่างยิ่งเลยค่ะว่าที่นี่เป็นที่ที่ดีมากวิเศษมากสัปปายะแล้วก็เป็นที่ที่ถ้าจะเรียกว่าคุณหมอท่านคุณหมอเขียวท่านเอ่อท่านเป็นเป็นตัวนำในเรื่องนาบุญที่นี่หรือว่าอีกอีกที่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 
ดอนตาล
ดอนตาลนะเป็นนาบุญที่ที่บริสุทธิ์มากอะค่ะที่ตัวเองภูมิใจได้มาที่นี่
ยังยังไม่เคยไปที่นาบุญ
ไม่เคยไปค่ะแต่จะหาโอกาสไปค่ะ
ที่นั่นชื่อว่าสวนป่านาบุญดอนตาลทั้งสวนทั้งป่าทั้งนาเป็นบุญทั้งนั้นแล้วคุณหมอก็จะพาพันเม็ดพันธุ์สวนป่านาบุญนั้นแหละไปที่ต่างๆนะฮะแล้วก็ที่นี่พอดีพอดีสัปปายะอยู่แล้วพอเคลื่อนนั้นนั้นมาตรงนี้ก็ทำให้รับกันได้อย่างดีท้ายที่สุดนี้ขอให้หนูได้ฝากอะไรท่านผู้ชมผู้ฟังตรงนี้ไว้ทางบ้านค่ะ
ค่ะ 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 เออดิฉันขอฝากให้ท่านท่านที่สุขภาพไม่ค่อยดีอะนะคะไม่ต้องไปกลัวเลยค่ะเชื้อโรคค่ะถ้าเราจิตจิตใจเออดิฉันมีอีกอย่างหนึ่งคือยาเม็ดวิเศษก็คือเออ คิดว่าเป็นธรรมะโอสถนะคะคือทานศีลภาวนา ตัวนี้ก็สำคัญหมายถึงตัวดิฉันเองนะคะและดิฉันเชื่อว่าทุกๆท่านถ้าเอาไปใช้ก็จะได้ผลเพราะเป็นยาวิเศษที่ประเสริฐสูงสุดนะคะดังเช่นคุณหมอเขียวท่านก็ นำมา